สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 12 เดือน 11 ปี 2568 เราก็มีบทความโอ้โห ยาวมากของลอรี่วิทเวลนะครับผู้สื่อข่าว tier 1สายตรงสโมสรจากสำนักข่าว The Athletic UK ทำการเขียนนะครับบทสรุป เรื่องราว 1 ปีแรกของรูเบน อโมริม เบื้องลึกเบื้องหลังวงนงวงในใต้เตียงปีศาจแดง จริงๆเนื้อหาในส่วนนี้ผมกะจะไลฟ์เมื่อคืนนี้แต่ว่าเผลอหลับ ตื่นมาอีกทีคือตี 3นะครับโอเคก็เลยถือโอกาสนี้อัดคลิปละกันนะครับเท่ากับว่าวันนี้ก็จะมีคลิปตอนเช้าลงแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ไปรับชมรับฟังคลิปที่ลงในช่วงเย็นเมื่อวานก็สามารถไปย้อนฟังกันได้ในส่วนของคลิปนี้ขอกำลังใจสัก500ไลค์นะครับ โอ้โหเนื้อหาคืออัดแน่นมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยคือยั้งตึงนี่ผมไปแปลแล้วก็สรุปนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับมันก็จะกระชับกว่าฟังไลฟ์สดนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปลุยกันแบบยาวๆนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงรัง โปรนะครับ 11.11 เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทิมเมอร์ลดเหลือเครื่องละ 1,491 บาท ไข่ cleanser นะครับ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมิ่งลดเหลือขวดละ 199 บาทหรือจะจัดไปแบบโปรแพ็คคู่ก็ได้ซื้อเครื่องไข่ trimmer บวกกับไข่ cleanser นะครับโปรแพ็คคู่ลดเหลือ 1,666 บาทฝากกันไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ไข่กรูมิ่ง All New Suzuki Fronx The Icon Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่าพร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ตัวอย่างที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อนนะครับ คือเหตุการณ์หลังจบเกมยูโรปาลีกท่านผู้ชมจำกันได้ไหมครับที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอ FC ปอร์โต้3-3 ที่วังมังกรในวันที่ 3 ตุลาคมปีก่อนช่วงนั้นยังเป็นเอริกเทนฮากคุมทีมอยู่คือเทนฮากเนี่ยโกรธจัดมากเลยครับโมโหมากกับเกมรับที่ผิดพลาดสุดท้ายก็มาตีเสมอได้นะครับจากแฮร์รี่แม็กควายในช่วงท้ายเกมแต่เทนฮากก็ยังคงโมโหนะ เดือดดาลเลยครับในห้องแต่งตัวเขาย้ำว่าทีมจำเป็นต้องปรับทัศนคติแล้วก็วินัยในสนามถ้าต้องการประสบความสำเร็จ ซึ่งการพูดคุยหลังเกมมันกินเวลายาวนานมาก หลังจากที่เทนฮากพูดจบนะครับนักเตะซีเนียร์ที่เป็นผู้นำในห้องแต่งตัวอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ขอให้ทีมงานสตาฟออกจากห้องไปก่อน เพื่อให้นักเตะได้คุยกันเองซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้นหลังเกมที่แพ้นิวคาสเซิลไป 0-2 ซึ่งมันเป็นช่วงปีแรกในการคุมทีมของเทนฮากซึ่งในวันนั้นเนี่ยลิซานโดมาร์ติเนสนะครับก็เป็นผู้นำเป็นคนที่พูดหลังจบเกมในวันนั้นพยายามกระตุ้นเพื่อนๆสุดท้ายนะครับแมนยูไนเต็ดก็กลับมาชนะ3เกมรวดจนคว้า top ด้วยการจบฤดูกาลเป็นอันดับที่ 3 ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกสำเร็จ กลับมาที่หลังจบเกมเจอปอร์โต้เนี่ยบรรยากาศมันต่างกันออกไปมาก จากคำบอกเล่าของคนที่ใกล้ชิดในเหตุการณ์นะครับนักเตะหลายคนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครนะไม่พอใจต่อน้ำเสียง ที่ใช้ของเอริกเทนฮาก เทนฮากนี่ไม่รู้ใช้น้ำเสียงยังไงนะนักเตะบางคนนี่ไม่พอใจเลย โดยดิโอโก้ดาโลที่ก็ลุกขึ้นมาพูดด้วยอารมณ์ว่าไม่ว่าจะรู้สึกยังไงกับโค้ชก็ตามเราทุกคนต้องฮึดขึ้นมาและทำผลงานให้ได้โอ้โห นายแม่ง ได้ใจพี่ว่ะโลน้องชายพี่นี่ดาโลนี่ลุกขึ้นมาพูดเลยว่า ไม่ว่าจะคิดยังไงรู้สึกยังไงเราก็ต้องฮึดขึ้นมา ทำผลงานให้ได้จะมองยังไงกับโค้ชคนนี้เราก็ต้องสู้เข้าใจไหมหลังจบเกมที่เจอปอร์โต้มันกลายเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเอริกเทนฮากกำลังจะหมดเวลาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว เพียง 5 วันหลังจากนั้นนะครับผู้บริหารแมนยูไนเต็ดก็เดินทางไปประชุมที่สำนักงานใหญ่ของอินีออสเพื่อเริ่มกระบวนการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่จนกระทั่งวันที่ 28 ตุลาคมนะครับแมนยูไนเต็ดก็แพ้เวสต์แฮม 1-2 โอมาเบราด้านะครับ CEO ก็บินไปที่ลิสบอนเพื่อปิดดีลกับประธานสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับวารันดัสในการดึงอาโมริมเข้ามารับงานแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันไปนะครับเอริกเทนฮากก็ตกงานไปแล้วก่อนหน้านั้น ส่วนสำหรับ บุคลิกนะครับของรูเบนอโมริม ถ้าเกิดใครก็ตามที่คิดว่าอโมริม จะใช้วิธีการคุยที่มันอ่อนโยนกว่าเอริกเทนฮากคุณคิดผิด นี่คือโค้ชที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเคยขนานนามว่าเขาเนี่ยเป็นกวีลูกหนังนะแต่มันก็ใช่ว่าเขาจะพูดด้วยถ้อยคำที่สวยงามเสมอไป มันก็จะมีบางประโยคที่มีความเฉียบคมแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบ แทงใจสุดๆไปเลยระหว่างการประชุมที่แคริงตันนะครับหลังจากที่แมนยูไนเต็ดแพ้นัดชิงยูโรปาลีกรูเบนอโมริมก็ให้คำติแด่อูกาเต้โดยเขารู้สึกว่าอดีตลูกทีมเก่าคนนี้ ลดระดับความขยันลงอย่างมากเลยดูไม่กระตือรือร้นเลยจากตอนที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนจริงๆในวันนั้นนักเตะหลายคนก็โดนติเหมือนกันแต่ของอูกาเต้จะเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษ โดยการประชุมครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่พบกับแอสตันวิลล่าอโมริมเนี่ยเชื่อว่าอูกาเต้เริ่มรู้สึกทำตัวสบายชิลจนเกินไป แล้วก็บอกกับอูกาเต้ว่า ตัวอโมริมเนี่ยแทบที่จะไม่รู้จักนักเตะที่อยู่ตรงหน้าคนนี้แล้ว นายดูไม่เหมือนกับคนที่เคยร่วมงานกับฉันครั้งแรกที่ลิสบอนเลย การตำหนิลูกทีมเก่าครั้งนี้ต่อหน้า ทุกคนนะครับมันก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไม่น้อยในหมู่นักเตะด้วยกัน มันยังทำให้ทุกคนเห็นด้วยว่าอโมริมเนี่ยเข้มงวดมาก โดยรวมแล้วเขายุติธรรมในการประเมินว่าใครทุ่มเทกับทีมมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามนะครับวิธีการของอโมริม มักที่จะชอบให้คำติชมแบบกลุ่ม มากกว่าให้คำติชมหรือว่าเรียกคุยแบบเดี่ยวทำให้นักเตะบางคนรู้สึกว่าฉันอยากจะได้คำแนะนำเฉพาะตัวกับตัวเองมากกว่า บรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนที่มักจะได้คุยเดี่ยวนะโดยตรงกับรูเบน อโมริม ซึ่งก็มาจากสถานะกัปตันทีมด้วย โดยรูเบน อโมริมนะครับ จะไม่เข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์กับทางนักเตะ เขาต้องการที่จะรักษาระยะห่างเพื่อคงอำนาจและก็ความเป็นผู้นำเอาไว้โดยสิ่งที่โดดเด่นในปีแรกของรูเบน อโมริมนะครับถึงแม้ว่าผลงานในสนามจะไม่ดี แต่ในส่วนของห้องแต่งตัว เขามีความพยายามจะยกระดับวินัยแล้วก็มาตรฐานนะครับ ของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้เกิดขึ้นภายในทีมให้เกิดขึ้นภายในห้องแต่งตัว ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาดึงมัทุตคุนย่าแล้วก็แบรนด์เอมเบโมซึ่ง2นักเตะที่ย้ายเข้ามานอกจากจะมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมีผลงานที่จับต้องได้ทั้งคู่มีคุณภาพแล้วก็ทัศนคติที่ดี นำพลังงานเชิงบวกเข้ามาสู่ห้องแต่งตัวซึ่งทำให้บรรยากาศภายในการฝึกซ้อมบรรยากาศภายในทีมเนี่ยมันสดใสขึ้นอย่างมากอโมริมนะครับแต่งตั้งกลุ่มผู้นำ6คนประกอบไปด้วยบูโน่แม็กควายทอมฮีตันลิชามาติเนสมาซาอุยแล้วก็โล่น้องชายผมเพื่อให้ดูแลเรื่องของระเบียบวินัยและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในทีม โดยระบบหลัง3นะครับ 3-4-2-1 ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ในส่วนของพิมพ์เขียวแท็กติกวิธีการเล่น ที่ถูกนำมาติดตั้งซึ่งเขาก็ใช้มาตั้งแต่วันแรก แม้ต้องใช้เวลาให้ทีมปรับตัวแต่เขาก็ยืนยันชัดเจนว่าต่อให้พระสันตะปาปามาขอก็จะไม่เปลี่ยนนะก็ยังคงยึดโครงสร้างหลักของระบบ 3-4-2-1 ต่อไปเขามักจะจับนักเตะขยับตำแหน่งด้วยมือของตัวเองเพื่อยืนถูกจุด ในการซ้อมแบบจำลองสถานการณ์โดยที่ไม่มีคู่แข่งนอกจากนี้ก็ยังมีการฝึกซ้อมเกมรับเกมรุกแบบ 5-5 โดยมีประตูใหญ่1ฝั่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น3ประตูเล็กๆเพื่อฝึกตำแหน่งการเคลื่อนที่หากมีใครยืนผิดเขาจะหยุดซ้อมไม่ทันทีบางคนในสโมสรสงสัยว่าระบบเนี่ยไอ้ 3-4-2-1 เนี่ยมันเหมาะกับแมนยูไนเต็ดจริงๆหรือเปล่าโดยเจสันวิลค็อกที่เป็นผอ.กีฬานะครับซึ่งก็มีความสนิทสนมกับรูเบน อโมริม เคยคุยเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเจสันวิลค็อกเนี่ย ชอบระบบ 3-4-3 แบบแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็คุยกันอยู่โดยตลอด วิลค็อกอ่ะยังมาดูการฝึกซ้อมข้างสนามอยู่เป็นประจำแล้วก็คอยให้กำลังใจรูเบน อโมริมถึงแม้ว่าเขาจะชอบระบบ 4-3-3 แต่ก็ให้ อำนาจนะครับในการทำงานของอโมริมอย่างเต็มที่ อโมริมเนี่ยบอกว่าระบบแผนการเล่นมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆบางครั้งก็ลอง 4-3-3 ในบางช่วงการฝึกซ้อม การเล่นในสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกันเคยลองแล้วเหมือนกัน 4-3-3 เนี่ยแต่ระบบหลักที่ฝึกซ้อมยังคงเป็นหลัง 3 บางฝ่ายเนี่ยมองว่าเขาไม่เปลี่ยนก่อนหน้านี้เพราะถ้าเปลี่ยนแล้วทีมดีขึ้นมันจะหมายความว่าปัญหาคือแท็กติกเดิมซึ่งเขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น และในตอนนี้นะครับผู้เล่นองค์รวมของทีม ก็ค่อยๆซึมซับแล้วก็มีความเข้าใจในโครงสร้างพิมพ์เขียวระบบการเล่น 3-4-2-1 แล้ว ในส่วนมุมมองที่มีต่อทีมงานสตาฟโค้ชนะครับบางคนในสโมสรเนี่ย เคยมองแล้วก็เชื่อว่าทีมผู้ช่วยโค้ชของอโมริม อาจจะถ่ายทอดแนวความคิดให้กับผู้เล่นได้เข้าใจ ไม่ค่อยดีนะในช่วงที่ผ่านมามันควรจะดีมากกว่านี้ คาร์ลอส เฟร์นันเดส กันดิโด แฟโรรายชื่อเหล่านี้นะครับคือทีมงานที่ย้ายตามกันมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนพร้อมกับอโมริม พวกเขาช่วยกันพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกส2สมัยหลังจากรอคอยมายาวนาน 19 ปี ในส่วนของเฟร์นันเดสนะครับวัย 30 กันดิโดวัย 29 ซึ่งเริ่มอาชีพจากตำแหน่งนักวิเคราะห์ข้อมูล ต่างก็มีคุณวุฒิด้านโค้ชเต็มตัวแต่บางคนเนี่ยมองว่า อายุยังน้อยเกินไปจึงอาจจะยังไม่เข้าใจในเชิงจิตวิทยาที่จะถ่ายทอดแนวคิดปรัชญาไอเดียการเล่นให้กับผู้เล่น ระดับท็อปมากนัก อย่างไรก็ตามเคยมีคนพูดแบบเดียวกัน กับเคสของแมคเคนนาตอนที่เขายังเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับให้กับแมนยูไนเต็ด ในยุคของโอเล่กุน่าโซชาก่อนที่จะ แยกย้ายกันไปนะครับแล้วก็แมคเคนนามีผลงานในการพาอิปสวิชทาวน์เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในเวลาต่อมา ซึ่ง ในการทำงานนะครับ ส่วนของเฟร์นันเดสผู้บริหารในสโมสรก็ยกย่องว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงโดยเฉพาะการนำทีมฝึกซ้อมแล้วก็วางแผนลูกตั้งเตะ คนที่ใกล้ชิดกับอโมริมเนี่ยบอกว่าอโมริมเชื่อมั่นในทีมงานของตัวเองอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสื่อสารกันได้ดีแบ่งหน้าที่กันได้อย่างลงตัวเขามองว่าทีมงานสตาฟคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ ซึ่งรวมพวกเขาไว้ในภาพตอนถ่ายรูปนะรับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม ทีนี้มากันที่เรื่องของบรรยากาศนะครับในห้องแต่งตัวบรรยากาศในสนามซ้อมรูเบนอโมริมเคยพูด เหมือนส่งสัญญาณนะถึงบรรยากาศของทีมหลังจบเกมที่แพ้ ทีมจากลีกทูก็คือกิมบี้ในศึกคาราบาวครับ โดยบอกอารมณ์ประมาณว่า ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะทีมพูดแทนหมดแล้วในสนาม ซึ่งหมายถึงทีมเล่นอย่างขาดแรงจูงใจ จนสมควรแพ้ ความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 ยิงตอกย้ำบรรยากาศที่มันค่อนข้างซึมนะหม่นหมอง อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยน คือชัยชนะเหนือเชลซี เกมที่ชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับวันนั้น 2-1 ในช่วงเดือนกันยายน ก็ช่วยทำให้บรรยากาศภายในทีมเนี่ยดีขึ้น ช่วยทำให้ฝ่ายบริหาร รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่จับต้องได้ ในการประชุมคณะกรรมการฟุตบอลของสโมสรครั้งแรกในยุคอีนีออสที่โอลด์แทรฟฟอร์ด การประชุมครั้งนั้นมีเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน เดวิดกิล แล้วก็รวมถึงคณะกรรมการอิสระ โดยมีผู้บริหารชุดปัจจุบันอย่างโอมาเบราดา วิลค็อก แล้วก็โรเจอร์เบลที่เป็น CFO เป็นผู้นำเสนอชุดข้อมูล ซึ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับคืออโมริมมาร่วมประชุมด้วยตัวเองด้วย มันก็แสดงออกชัดเจนว่าฝ่ายบริหารยังคงหนุนหลังอโมริมอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่า จะแพ้กิมบี้แล้วก็แมนซิตี้ไป เบอราด้าแล้วก็วิลค็อกชี้ให้เห็นถึงข้อมูลเชิงสถิติ ที่แสดงถึงสัญญาณเชิงบวก ในแง่ผลงานของทีมถึงแม้ว่าจะยังเก็บผลการแข่งขันไม่ค่อยได้ 2 วันหลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด มันก็ทำให้บรรยากาศแย่นะ แต่อีกจุดเปลี่ยนสำคัญคือชัยชนะต่อซันเดอร์แลนด์ แล้วก็บุกไปชนะลิเวอร์พูลแล้วก็เปิดบ้านชนะไบรตัน สร้างแรงกระเพื่อมนะครับเป็นสิ่งที่ผลักดันในยุคของอโมริมให้เขาได้ไปต่อ ผลเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ สะท้อนให้เห็นว่าทีมนั้น เริ่มมีความต่อเนื่องในแง่ character การไม่ยอมแพ้ พอถ้ามันเป็นสถานการณ์เดียวกัน ในปีที่แล้ว โดนฟอเรสต์นำไป โดนสเปอร์นำไปทีมคงแพ้ไปแล้วไม่สามารถกลับมาตีเสมอได้โดยในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมานะครับรูเบนอโมริมก็ผ่านดราม่าผ่านเหตุการณ์มากมายทั้งในกรณีของมาคัสแรชฟอร์ด ทีวีนะครับในห้องแต่งตัวโดนทำลายลาสมุทฮอยลุนย้ายทีม ผลงานจบอันดับที่15ซึ่งถือว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรตั้งแต่เปลี่ยนผ่านมาเป็นยุคพรีเมียร์ลีก เรื่องราวดราม่านั่นนู่นนี่แก๊งบอมสคอตเคสของอเลฮันโดกานาโช นัดชิงยูโรปาลีกที่ก็พ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ ถึงแม้ว่าตระกูลเกลเซอร์นะครับจะมอบการบริหารทีมให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟแต่พวกเขาก็ยังถือว่ามีบทบาทแล้วก็อำนาจระดับสูงอยู่ในสโมสรอยู่เหมือนเดิมในแง่ขององค์กร โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารทุกเดือนเพื่อให้โจเอลแล้วก็อัฟรามเกลเซอร์สองพี่น้องได้มีส่วนร่วม ซึ่งก็ได้รับรายงานความคืบหน้าในสถานการณ์ความเป็นไปการคุมทีมของรูเบนอโมริมอยู่เป็นระยะระยะ ส่วนพี่ชายอีกคนไบรอันเกลเซอร์ปรากฏตัวที่แอนฟิลด์ระหว่างเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปชนะลิเวอร์พูลได้ ซึ่งก็ นั่งใกล้ๆกับป๋าเฟอร์กี้แล้วก็เซอร์เคนนี่ดาวกริชในขณะที่เอ็ดเกลเซอร์ที่เป็นพี่น้องอีกคนหนึ่งให้สัมภาษณ์พิเศษกับนักศึกษานะครับเมื่อช่วง 6 เดือนก่อนสะท้อนถึงมุมมองของครอบครัว ต่อการปลดเทนฮากแล้วก็แต่งตั้งอาโมริม โดยเอ็ดเกลเซอร์เนี่ยกล่าวว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากผลแพ้ชนะนะคุณต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะ มันอยู่ในทิศทางที่มันถูกต้องไหมถ้าไม่ใช่ ก็แค่ต้องยอมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันซะ ในส่วนของแก๊ง bomb squad นะครับ ที่มีแรดฟอร์ด กานาโช อันโตนี ซานโช แล้วก็มาลาเซีย ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็ เข้มงวดมากของอโมริม แม้ว่าช่วงตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงไปแล้ว จะมีมาลาเซียคนเดียวที่ไม่ได้ย้าย เขาก็ไม่ได้เอาเข้าสู่ทีมแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 ได้มีการสอบถามความคิดเห็นจาก นักเตะภายในทีมถึงกรณีของมาลาเซีย นักเตะส่วนใหญ่นะครับเห็นด้วยที่ให้มาลาเซียกลับมาฝึกซ้อมอโมริมก็รับฟัง สุดท้ายมาลาเซียก็มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับไบรตัน สถิติอาการบาดเจ็บของแมนยูไนเต็ดในปีนี้ถือว่าดีขึ้นมาก แม้ส่วนหนึ่งจะมาจากการที่ทีมนั้นมีโปรแกรมเตะแค่วีคละนัด แต่อโมริมนะครับก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง แนวทางนะครับที่ยืดหยุ่นในการฝึกซ้อมไม่ได้มีความเข้มข้นตลอดทั้งสัปดาห์ ค่อนข้างอารุ่มอร่วย เท่านั้นยังไม่พอการปฏิเสธใช้งานนักเตะที่มีความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ ซึ่งก็ช่วยลดโอกาสที่จะเกิดทำให้มีอาการบาดเจ็บซ้ำซ้อนเกิดขึ้น ถึงแม้ตอนแรกนะครับเจ้าตัวไม่ต้องการมารับงานคุมทีมช่วงกลางฤดูกาลแต่ประสบการณ์ที่มารับงานแล้วก็ผ่านความเจ็บปวดนะหลายสิ่งหลายอย่างทำให้เขาได้เรียนรู้รายละเอียดสำคัญทั้งสโมสรแล้วก็ขุมกำลังสควอตนักเตะภายในมือ ทิศทางของทีมนะครับโดยรวมถือว่ากำลังดีขึ้น เป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือการคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรป ซึ่งถือว่าสำคัญอย่างยิ่งในฤดูกาลที่สโมสร ทุ่มเทสมาธิทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับการแข่งขันพรีเมียร์ลีก ก็หวังว่าทีมของเราจะสามารถคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นี่คือเป้าหมายสูงสุดนะครับ ส่วนที่เหลือคือโบนัส โดยสถานการณ์ของในลีกตอนนี้นะครับสูสีกันมากของตารางคะแนน จึงมีความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ด จะสามารถคว้าพื้นที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เพียงแต่ต้องปรับปรุงเรื่องของรายละเอียดการเล่น โดยเฉพาะเกมรับเนี่ย ก็ต้องทำให้ดีมากกว่านี้เพราะว่าเสียประตูเยอะจริงๆ ส่วนในสัดส่วนของเกมรุกถือว่าพัฒนาขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว ทีนี้ก็มีขยายความเรื่องที่อโมริมเนี่ยพังทีวีด้วยนะครับ เป็นข้อมูลจากดักเกอร์ ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าความเคารพของนักเตะเพิ่มขึ้น หลังเหตุการณ์ที่พังทีวีนะ คือประสบการณ์หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะจากในวันนั้นน่ะมันช่วยทำให้เขาอ่ะเป็นโค้ชที่ดีขึ้นเป็นโค้ชที่เก่งขึ้น เรื่องแบบนี้อาจทำให้คนที่จิตใจไม่แข็งพอ พังไปแล้วด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วอโมริมมาจากประเทศแล้วก็วัฒนธรรมที่โค้ชถูกคาดหวังให้แสดงอารมณ์ออกมาไม่ใช่เก็บเอาไว้ข้างในดูจากโชเซ่มูรินโญ่หรือว่าคอนไซเซาก็พอที่จะเห็นภาพได้ แต่มันก็มีความจำเป็นนะในการมาคุมแมนยูไนเต็ดที่เขาอ่ะจำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีขึ้น ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเรื่องนี้นะครับเมื่อไม่นานมานี้ข่าวดีก็คือเริ่มมีสัญญาณว่าเขาอ่ะกำลังทำได้ คือเขายังคงมีไฟในการคุมแมนยูเหมือนเดิม เพียงแต่เริ่มนิ่งขึ้น ไม่มีใครกล่าวหาเขาได้เลยว่าเขาอ่ะไม่ทุ่มเทเต็มร้อย เพราะกระบวนการที่เขากำลังเผชิญเนี่ยการมาคุมแมนยูไนเต็ดในยุคนี้มันหนักมากมันถึงขั้นที่บางคืนเนี่ยแทบทำให้เขานอนไม่หลับเลย ในช่วงก่อนหน้านี้ มันมีช่วงที่เขาไม่สามารถที่จะเก็บอารมณ์ไว้ได้อีกต่อไปแล้ว นักเตะทุกคนเห็นเต็มตาในช่วงกลางเดือนมกราคม แมตช์ที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ไบรตันที่โดนคาบ้านไปวันนั้นน่ะอโมริมคือน้ำตาคลอเบ้าเลย แล้วก็เผลอทุบ พังทีวีในห้อง หลังจากระเบิดอารมณ์นะครับใส่ลูกทีมอย่างดุเดือด ที่แพ้ไบรตันคาบ้านนักเตะทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นถึงขนาดช็อกที่เห็นอโมริมคือน้ำตาคลอเบ้าเลยแล้วก็พังทีวีทิ้งแต่นักเตะบางคน ก็เข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดี กับสิ่งที่เขากำลังเผชิญกับสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำและนั่นนะครับทำให้นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคารพเขามากขึ้นอีกด้วย ทีวีพังเป็นเหตุสังเกตได้ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งรถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็ NS Streaming นะครับให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม ท่านผู้ชมท่านใดใช้งานมีปัญหาก็สามารถ ส่งเลขบ้านที่มีปัญหามาได้ทาง Inbox Fanpage ArmMear ผมจะนำเลขบ้านไปแจ้งต่อให้กับแอดมินนะครับทีมงานเข้าไปรีบดำเนินงานในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนฝากกันไปด้วยนะครับ NS Streaming เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ